ครับ สวัสดีครับ ผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับบัตรจะพามาชมพื้นที่นะครับ เป็นที่แปลงเล็กนะครับ เนื้อที่ 200 ตารางวา นะครับโฉนดคุดแดงนส4จนะครับ เนื้อที่ 200 ตารางวา พื้นที่ตรงนี้อยู่ในโซนเมืองเลยนะครับ โซนเมืองกบินทร์บุรีนะครับ ก็คือ จะห่างโรงพยาบาลกบินทร์บุรีแค่ 200 เมตรนะครับ ห่างโรงพยาบาลกบินทร์บุรี 200 เมตร ห่างถนน 304 นะครับห่างถนน 304 เพียงแค่ นิดเดียวนะครับ ห่างถนน 304 เพียงแค่นิดเดียวนะครับ เพียงแค่ 300 เมตรเท่านั้นเอง อันนี้เป็น สภาพทางสาธารณะนะครับ เข้ามาลงจากถนนคอนกรีต นะครับ จากถนนคอนกรีตลงมาถึงแปลงเนี่ย 200 เมตร นะครับ ไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ นะครับเนี่ยไฟฟ้าที่มองเห็นเนี่ยนะครับ แล้วก็มีเพื่อนบ้านนะครับ ตรงนี้เป็นทางสาธารณะที่กันเข้ามา ตั้งแต่ถนนคอนกรีตเลยนะครับ ตั้งแต่ถนนคอนกรีตเข้ามาหาแปลงเนี่ยนะครับ200 250 เมตรนะครับ ถนนเส้นนี้กันไว้อยู่ที่ ประมาณ 5 เมตรนะครับ ประมาณ 5 เมตร เพราะว่า เดี๋ยวบัตรจะพาไปชมรายละเอียด นะครับ ถ้าเรา จากแปลงเนี่ยต้องการจะขายนะครับ ถ้าเรามองไปตรงๆ 300 เมตรนะครับ ก็จะมองเห็นถนนใหญ่เลย ถนนหมายเลข 304 นะครับ ถนนหมายเลข 304 เป็นถนน 4 เลนสายภาคตะวันออกนะครับ ตัดจาก ถนนสุวินทวงศ์นะครับ แล้วก็มา ฉะเชิงเทรานะครับ พนมสารคาม แล้วก็มา ปราจีนบุรีนะครับ มาที่อำเภอกบิน แล้วก็ตัดไปที่ นครราชสีมานะครับ 250 เมตรเท่านั้นนะครับ จากถนนคอนกรีต เข้ามานะครับ เดี๋ยวบัตรจะให้ชมนะครับ รายละเอียด ตรงนี้ ถ้าเรามองไปด้านซ้ายมือนะครับ มองไปด้านซ้ายมือก็คือ นี่นะครับ ที่มองเห็นแท้งน้ำนะครับ นี่นะครับแท้งน้ำเนี่ยนะครับ มองเห็นแท้งน้ำ แล้วก็มองเห็นสายไฟนะครับถนนสี่เลนนะครับ ถนน304นะครับ แล้วก็เนี่ย จะมีเพื่อนบ้านนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ นะครับ อันนี้ เขาติดถนน 304 นะครับ ติดถนน 4 เลน นะครับ แล้วก็จากตรงเนี้ยจากที่ดินเนี่ยนะครับ ออกไปสี่แยกกบินบุรี นะครับ ประมาณ 2-3 กิโลเท่านั้น 2 กิโลนะครับ ประมาณ 2 โล นะครับ จากแปลงออกไป สี่แยกกบินบุรีนะครับสี่แยกสามทหาร 2 กิโลเท่านั้น นะครับ แล้วก็จากแปลงที่ต้องการจะขาย ออกไปหาถนนคอนกรีตนะครับ200 กว่าเมตรนี่เท่านั้นเองนะครับ200 กว่าเมตร แล้วก็ขึ้นถนนคอนกรีตปุ๊บวิ่งออกถนน 304 อีก 300 เมตร นะครับ ด้านริมไปสุดทางถนนคอนกรีต คนละฝั่งถนนคอนกรีตก็เป็นเขตของโรงพยาบาลกบินบุรี นะครับ พอเลยโรงพยาบาลไปนิดนึงก็จะเป็นตลาดขุนวิชัย นะครับ ตลาดขุนวิชัยแล้วก็ที่ทำการอำเภอกบินบุรี โรงพักกบินบุรีศาลกบินบุรีนะครับ รวมๆแล้วจากตรงนี้ไปไม่ถึงกิโลนะครับ ไม่ถึงกิโล นี่นะครับก็จะมองเห็น นี่นะครับ เนี่ยถนนหมายเลข 304 แล้วก็เป็น ประปานะครับประปา ของเทศบาลกบินบุรีนะครับ อยู่คนละฝั่งถนน 304 นี่เลยนะครับ ที่มองเห็นสายไฟนั้นคือถนนหมายเลข 304 นะครับ เราห่างถนน 4 เลนนะครับ ถนน 4 เลนเพียงแค่ 300 เมตร นะครับ ราคานี้บัตรว่าไม่มีอีกแล้วนะครับ ที่ดินนะครับที่ต้องการจะขายนะครับ เดี๋ยวบัตรจะให้ชมรูปแปลงนะครับ ก็คือ หลักเขตนะครับ เนื้อที่ 200 ตารางวาเนี่ยนะครับ ก็ นี่นะครับ เดี๋ยวจะให้ชมนะครับ หลักเขตนะครับ ตั้งแต่ เสาไม้ไผ่ตรงนี้นะครับ แต่ทางล่างหมุดแมคโครทำหมุด มันหลุดหายไปนะครับ ตรงนี้นะครับ ตั้งแต่หลักไม้ไผ่ตรงนี้นะครับ หลักไม้ไผ่ตรงนี้ เนี่ยนะครับ แล้วก็ยาวมาอีกด้านหนึ่งนะครับ ยาวมาถึงหลักหมุดตรงนี้เลยนะครับ ที่มีเสา ธงขาวๆเนี่ยนะครับ ยาวมา หน้ากว้างติดถนนเนี่ยนะครับ หน้ากว้างติดถนนอยู่ที่ 20 เมตร นะครับ ก็คือ 10 วานะครับ ความกว้าง 10 วา นี่นะครับ มาถึงหลักนี้ นี่เลยนะครับ นี่นะครับ หลักนี้ แล้วจากหลักนี้นะครับ จากธงนี้ก็ไปหาธง เนี้ยนะครับธงตรงกลางนี้นะครับ ธงกลางแล้วก็ตัดตรงออกไปหาธงด้านหลัง นะครับ ก็จะมีธงอีกอันหนึ่งนะครับนู่นนะ ก็คือ2แปลงต่อกันนะครับ2แปลงต่อกัน 200 ตารางวาก็คือจากตรงเนี้ย จากเสาที่บัตรยืนตรงนี้ตัดไปตรงเลยนะครับตรงไปนู่น นะครับ ด้านนี้นะครับจะยาวอยู่ที่40 เมตร นะครับด้านนี้ยาว40 เมตร แล้วด้านนี้ก็ จะกว้างอยู่ที่20 เมตรก็คือไปหาธงสูงๆตรงนั้น นะครับแล้วทางสาธารณะก็ตั้งแต่เสาธงไม้ไผ่นะครับยาวไปหาธง เสาปูนนะครับก็คือทาง เดี๋ยวชมรูปแปลงก่อนนะครับก่อนที่จะพาเดินชม นะครับรูปแปลงก็จะเป็นลักษณะนี้ ขออนุญาตวางนิดนึงนะครับ นี่นะครับรูปแปลง นะครับรูปแปลงจะเป็นตามที่บัตร วงสีส้มๆไว้ มองโดยรวมนะครับจากถนน304นะครับถนน4เลนเนี่ย เข้ามานะครับ320 เมตร นะครับ320 เมตร ขี่ตามถนนคอนกรีตเข้ามาเลย320 เมตรนะครับ แล้วเราก็มาเลี้ยวเข้าตามถนนลูกรังดินเดิมนะครับ เข้ามาถึงแปลงเนี่ยวิ่งตรงมาเลยนะครับ250 เมตร นะครับ250 เมตร โดยรวมก็จากแปลงนะครับออกไปถนนหมายเลข304ถนน4เลนสายภาคตะวันออกเนี่ยนะครับ เพียงแค่500 เมตรเท่านั้นเอง ถ้าตัดตรงไปนี่ได้มันก็อยู่แค่300นะครับ รูปแปลงจะเป็นลักษณะนี้นะครับ หน้ากว้างตั้งแต่ริมเนี้ยไปถึงริมเนี้ยนะครับอยู่ที่20 เมตร ยาวอยู่ที่40 เมตรนะครับรูปแปลงโฉนด2ใบ ใบละ100ตารางวาเนี่ยนะครับ ใบละ100ตารางวา นะครับ2ใบก็200ตารางวา นะครับจะติดทางก็จะ มาอย่างนี้ได้นะครับแล้วก็ทางก็จะตัดออกมาหาถนนคอนกรีตอีกเส้นหนึ่ง นะครับแต่ปัจจุบันทางตรงเนี้ย ยังไม่ได้ทำนะครับก็ยังเป็นป่าอยู่ แต่ทางตรงเนี้ย ทำเข้ามานะครับ แล้วที่พวกนี้นะครับที่เป็นล็อกละ100ตารางวาตรงเนี้ย นะครับคือเขาขายหมดแล้ว นะครับขายหมดแล้วแล้วทางเจ้าของแปลงเนี้ยนะครับเจ้าของสองแปลงเนี้ยเป็นเจ้าของเดียวนะครับต้องการที่จะขาย แปลงอื่นนะครับอันนี้เราไม่ได้พูดถึงนะครับก็คืออันนี้เขาขายหมดแล้วนะครับไม่ได้เกี่ยวกับเรา แต่สองแปลงนี้นะครับเนื้อที่200ตารางวานะครับ ทาง คุณพี่เจ้าของนะครับ200ตารางวาเนี่ยนะครับ ขายยกแปลงอยู่ที่ 450,000 เองนะครับ อยู่ที่ 450,000 นะครับยกแปลง200ตารางวาโฉนด2ใบนะครับราคานี้รวมโอนทั้งหมด นะครับแกต้องการจะขายด่วนนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ตามนี้นะครับก็คือตั้งแต่ธง หลักหมุดตรงเนี้ย นะครับแล้วก็ตัดตรงไปนู่นเลยนะครับตรงไปด้านหลัง นะครับ40 เมตรนะครับมีหลักหมุดชัดเจนทุกจุดเลยนะครับ มีชัดเจนทุกจุดแล้วก็ หน้ากว้างไปนู่นเลยนะครับไปหาท้ายรถบัสนู่นนะครับไปหาเสาไม้ไผ่ตรงนู้น อยู่ที่20 เมตรนะครับ20 เมตรก็10 วานะครับ10 วา นะครับแล้วก็ ตัดตรง นะครับที่ดินตรงนี้นะครับก็อาจจะมีการปรับถมตกแต่งอีกนิดนึงก็สามารถ ทำเป็นบ้านพักได้เลยนะครับหรือ ซื้อเก็บไว้ทำกำไรต่อก็ได้นะครับ นี่นะครับก็จะถึงหลักไม้ไผ่ตรงนี้ นะครับ หลักไม้ไผ่ตรงนี้แล้วก็จะ ตัดตรงไปหาธงแดงๆที่มองเห็นนะครับที่เอา ตรงนั้นก็จะมีหมุดนะครับมีหมุดอยู่แล้วแล้วก็ จะเลยหมุดนั้นไปอีกนะครับเลยหมุดนั้นไปอีก ก็คือยาวด้านนี้40 เมตรเช่นกัน นะครับ40 เมตร นี่นะครับตั้งแต่ตรงนี้ไปหาหลักนู้นนะครับหน้ากว้าง20 เมตร ยาว40นะครับ ตรงนี้บรรยากาศนะครับก็ถือว่าน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับเพราะว่า ตรงนี้ก็นะครับด้านติดกับแปลงของเราเนี่ยนะครับ เขาจะดำเนินการตัดไม้ออกนะครับก็จะมองเห็นถนนโล่งเลยนะครับ แต่ตรงนี้ไม่เกี่ยวกับเรานะครับของเราก็ เนื้อที่200ตารางวาก็ตั้งแต่ตรงนี้ตรงไปนู่นนะครับแล้วก็คือตรงนี้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้เขาจะ เคลียร์ลิงนะครับเอารถไถมาดัน นะครับคุณท่านใดที่ต้องการซื้อที่เก็บไว้ นะครับใกล้ ตลาดกบินบุรีใกล้สี่แยกกบินบุรี นะครับอยู่ในโซนตัวเมืองเลยนะครับ นี่นะครับเนื้อที่200ตารางวานะครับ ขายยกแปลงนะครับ200ตารางวาโฉนด2ใบเนี่ยขายอยู่แค่ 450,000 เอง นะครับบัตรว่าค่อนข้างถูกนะครับถ้าบัตร มีตังยังอยากเก็บไว้เลยนะครับ200ตารางวาขายอยู่ที่ 450,000 นะครับราคานี้รวมโอนทั้งหมด พอเราออกไป300เมตรนะครับจากแปลงออก ไปถึงถนนเนี่ยนะครับ ออกไปตรงนี้200กว่าเมตรแล้วก็ออกจากหัวมุขี่ตามถนนคอนกรีตออกไปถนน4เลนที่มองเห็นเนี่ยนะครับ อีกแค่300เมตรรวมๆแล้วจากตรงนี้ออกไป500เมตร แล้วด้านตะวันตกทางออกเนี่ยนะครับก็จะเป็นโรงพยาบาลกบินนะครับโรงพยาบาลตัวอำเภอกบินนะครับ ก็คือแล้วก็พอวิ่งเลยโรงพยาบาลไปอีกสัก500เมตรก็จะเป็นที่ทำการอำเภอกบิน นะครับ แล้วก็ตรงข้ามก็จะเป็นเทศบาลกบินแล้วก็ ตรงข้ามกับตลาดขุนวิชัยก็จะเป็นอบต.กบินทร์บุรี โดยรวมก็คือห่างจากตรงเนี้ยระยะทางเพียงแค่500 เมตรถึง 1 กิโลเท่านั้นเองนะครับก็จะเป็นศูนย์อำนวยความสะดวกทุกอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตลาดนะครับไม่ว่าจะเป็นโลตัส บิ๊กซีอะไรต่างๆนะครับ จากตรงนี้ไปเพียงแค่ 1-2 กิโลนะครับก็คืออยู่ในโซน ตัวเมืองนะครับแล้วก็อยู่ตรงข้ามกับเทศบาลกบินพอดีเลยนะครับคนละฝั่งถนนหมายเลข304นะครับ เนี่ยรถเสียงรถวิ่งตลอดเลยนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ถ้าท่านเดินทางมาชมที่ดินแปลงนี้ถ้ามาจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิต นะครับระยะทาง อยู่ที่135 กิโลเท่านั้นเองนะครับ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต135 กิโลนะครับ แล้วก็ถ้าท่านเดินทางมาโซนสนามบิน สุวรรณภูมินะครับระยะทางอยู่ที่127 กิโลนะครับ ชลบุรี125 กิโลนะครับชลบุรี125 กิโล แล้วถ้าเปรียบเทียบจาก ฉะเชิงเทรานะครับอยู่ที่97 กิโลเท่านั้น นะครับ นี่นะครับที่มองเห็นนะครับถ้ามุมกล้องมันก็จะดูไกลนะครับแต่จริงๆถ้าเรายืนตรงเนี้ย นี่นะครับ ถ้ามีทางลัดไปก็คือเดินไปถนนใหญ่ได้เลย ตรงทางออกนะครับ ตรงทางออกจะมีป้ายขายไว้นะครับล็อกละ2 ไร่ นะครับตรงนั้นไร่ละ3 ล้าน นะครับอันนี้เราไม่ต้องพูดถึงนะครับ แต่ตรงเนี้ยเราเข้ามาแค่นิดเดียวห่างกันมาแค่ ไม่กี่เมตรนะครับไม่กี่ร้อยเมตรเนี่ย นะครับ ตรงนี้ราคา อยู่ที่ ไร่หนึ่งไม่ถึงล้านนะครับไร่หนึ่งไม่ถึงล้านนะครับ200 ตารางวาแค่ 450,000 นะครับราคานี้รวมโอนทั้งหมด สนใจชมรูปโฉนดก็ทักไลน์เข้ามานะครับ ทักไลน์เข้ามาเบอร์ติดต่อ 0980075266 นะครับ 0980075266 บัตรก็ยินดีจะพาคุณทุกท่านนะครับมารับชมพื้นที่จริง นะครับแล้วก็คุยกับเจ้าของได้เลยนะครับ ส่วนราคานะครับราคานี้ ไม่แน่ใจนะครับว่าทางคุณพี่เจ้าของจะลดให้หรือเปล่านะครับเพราะว่า แกต้องการที่จะขายเพราะว่าแกไม่ค่อยสบายตัวเท่านั้นเองนะครับ ที่ดินตรงนี้ถ้าเกิดเคลียร์ลิ่งป่าตรงนี้ออกนะครับ ก็จะมองเห็นสี่แยกกบินเลยนะครับ แล้วก็เป็นที่เนินด้วยนะครับเป็นที่เนินสูงเลย นะครับระดับที่เราอยู่ตรงนี้จะสูงกว่าถนนหมายเลข304ด้วย นะครับก็ฝากคุณไว้ด้วยนะครับต้องการซื้อที่200 ตารางวาโฉนดคุดแดงนส4จนะครับ ต้องการซื้อเก็บไว้ก่อนนะครับหรือว่าต้องการซื้อปรับถมตกแต่งไว้ นะครับก็ได้นะครับ เพราะว่า ที่ดินโซนนี้นะครับ ถ้าตรงเนี้ยถ้าเขาเคลียร์ลิง ทำเป็น บ้านจัดสรรขึ้นมาปุ๊บเนี่ยนะครับ แล้วราคาตรงนี้ก็จะเปลี่ยนแปลงเลยทันทีนะครับ เพราะว่าที่รอบข้างเนี่ยมีแต่ไร่ละ1.5 ล้านถึง1.8 ล้านถึง2 ล้าน นะครับห่างโรงพยาบาลแค่นิดเดียว นะครับ แค่200-300 เมตร แล้วก็ห่างถนน4เลน ถนนเส้น 304 ตลาดกบินบุรี ตลาดขุนวิชัยเพียงแค่นิดเดียวนะครับ เพียงแค่200-300 เมตร ถือว่าราคานี้ไม่มีแล้วนะครับ ราคา100 ตารางวาก็แค่200,000 กว่าบาทนะครับ ราคานี้รวมโอนทั้งหมด แปลงนี้ 200 ตารางวาโฉนด2ใบ นะครับอยู่ยกแปลงอยู่ที่ 450,000นะครับ ราคานี้รวมโอนทั้งหมดก็ ฝากคุณไว้ด้วยนะครับ คุณไว้ด้วยนะครับ คุณท่านใดที่มองหาที่ก็ลอง เข้ามาชมได้นะครับ เป็นโฉนดคุดแดงนส4จอเลย พื้นที่ตั้งอยู่ตำบลกบินอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ อยู่ด้านตะวันออกโรงพยาบาลขึ้นมาประมาณสัก200 เมตร เท่านั้นเองนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตั้งแต่ธงตรงนี้แล้วก็ตัดไปหาธงด้านหลังนะครับ ก็คือ200 ตารางวานะครับ200 ตารางวา แปลงนี้นะครับก็ขายนะครับ แปลงนี้ก็ขาย นะครับ ตรงนี้ก็200 ตารางวาเช่นกันนะครับ แต่ตรงเนี้ย ราคาโดดนะครับ ราคาโดด อันนี้บัตรไม่ได้รีวิวแปลงนี้นะครับ บัตรรีวิวแค่แปลงที่ทางคุณพี่เจ้าของนะครับ หรือคุณลุงเจ้าของต้องการจะขายจริง ๆ นะครับ200 ตารางวายกแปลง พร้อมโอนอยู่ที่ 450,000ราคานี้ บัตรว่าไม่มีแล้วนะครับ ในโซนตัวเมืองกบินบุรีนะครับ เดี๋ยวมีการปรับถมตกแต่งเคลียร์ลิงนะครับ เดี๋ยวคนเข้ามาอยู่แล้ว ราคานี้ไม่ได้แล้วนะครับ วันนี้บัตรขออวยพรให้คุณทุกท่านนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวยนะครับ เงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับ ให้ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานทุกท่านนะครับ ให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดทำสิ่งใดก็ให้สมปรารถนานะครับ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ บัตรก็กราบขอบพระคุณทุกท่านไว้เป็นอย่างสูง ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขออภัยทุกท่านไว้เป็นอย่างสูงเช่นกัน สำหรับวันนี้นะครับ บัตรขอจบที่ดิน 200 ตารางวานะครับ ขายยกแปลงอยู่ที่ 450,000 บาท ราคานี้รวมโอนทั้งหมด ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้สำหรับวันนี้ขอกราบสวัสดีครับ